ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย
สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาก่นกอยเด้อค่ะ
พากันมาก่นกอยพี่น้อง เบิ่งลักษณะต้นกอยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ มันสิเป็นเขีย แล้วก็เป็นหนามเด้อพี่น้อง พู้น ทีมงานหากินหมาน พากันมาหาก่นกอย ไปจะใส่ออกพรรษาพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งกัน มันจะมีหัวหรือเปล่านะ เพื่อนสาว ทีมงานมาสามคนพี่น้อง มาดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่า อื้อหือ อื้อหือ
ก็ไม่รู้สินะ
มันฝรั่งอีสานพี่น้อง กลอย
สกากินเอา
เสร็จเรียบร้อย โบยเก่งแต่มีจักหัว
สามหัว หนึ่ง สอง สาม
ลักษณะหัวกอยเด้อพี่น้อง
นี่นะคะ หนึ่ง
<laughs>
สอง
พ่อว่าจะเหงาเนี่ย
เยอะอยู่ค่ะ อันนี้เขาก็ฝังไว้นะคะ
ฝังไว้แล้วก็
ปีหน้ามาเอานะคะ ปีหน้าหามาอีกนะคะ
ปีหน้ามาเอาอีกพี่น้อง
เอาถุงให้ใส่เก็บไว้
โอเค ได้สามหัวพี่น้องมองนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม ไปพี่น้อง เหงาต่อไป ไปเบิ่งกัน เหงาที่สองพี่น้อง
ก็บ่ใหญ่ดอกของเนี่ย
อันแรกใหญ่กว่าบ่
เออ แต่ว่าก็สิได้อยู่
เมื่อกี้ได้สามหัวเดี๋ยวดิ นี่เด้อลักษณะต้นกอยพี่น้อง นี่นะ
โอ้ย
โอ้ย ขาด
อุ้ย
ขาดเบิด
อุ้ย อุ้ย
ขาดเบิด
ก็แล้วแต่นะ นี่ไง ถมไว้อีก
ถมไว้ค่ะ ตายแล้วพี่น้อง ขาดเบิด หัวขาดเบิด นี่คือลักษณะของต้นกอยเด้อพี่น้อง นี่เด้อใบ นี่เป็นเครือพี่น้อง
คือมันเข้าบ้านนา
เป็นเครือ ไหนล่ะ
นี่ค่ะ เครือมันนะคะ เครือมันโค้งงเลยนะคะ
หก ว่าซั่น ใส่เสื้อเขียว อุ้มหึมปานป่าเพ็กเหรอเว้ย
นี่ป่าเพ็กนะคะ เรารักธรรมชาติ
ลูกสาว ทางไป
ทางไว้นาง
เออ
นะ สวย เจ้าหน้ากลมกลืนธรรมชาติคักเลย
เขียวใสติลูก
เราต้องเป็นคนธรรมชาตินะคะ
เขียวสวัสดี
ว่าเหรอ ก็พอกหน้าด้วยโยเกิร์ตทุกวัน
โดยตรงค่ะ ทุกวันนี้ก็รักษาสุขภาพนะคะ 40 ไปแล้วจะรู้นะคะว่าอะไรยังไงนะคะ
<laughs>
ถ้า 40 ไปจะรู้นะคะว่าอะไรยังไง
เอา
มันไม่เวทเกียร์มันไง
นี่เป็นตาเหงาใหญ่แท้
กวาดกว้างไว้ผู้ใด
เรากวาดกว้างก่อน
เนื้อที่ 3,000 ไร่กวาดไป อู้ ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ ดังโบร
ดังโบรโบรเลย
มันก็ใส่รองเท้าคู่นี้ไปโจกยาง
หนึ่ง สอง สาม
อ๋อ มีจักหัว
มีจักหัวลูก สามหัวนะคะ รอแป๊บ
สามหัว
สามหัว
มันขาดออกแล้ว
แต่ยำเธอก็ได้
โอ้ย แฮงสั้นไหม
โอ้ย มูนเบิด
สับคักนะ สับอีกก่อนนะ
สับคักสับแน่ เบิ่งขาวจากขาว
เอา
เอา
เอา สิมูนคักแท้
โอ้
มันก็เลือกบ่
แล้วก็ได้
แล้วก็ถมไว้เหมือนเดิมค่ะ
มีกอยข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะคะ
อันนี้กอยอะไร
กอยข้าวเหนียวค่ะ กอยข้าวเจ้าจะเป็นสีขาวนะคะ โอ้ สีเหลืองนะคะ
หาต่อพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นก้อนยากแต่เป็นหิน
นี่เป็นฮากไม้ นี่เป็นฮากไม้นะ เอา
โอ้ ไปหม่องไม้ซ้ำเป็นหินนี่
ไม่ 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 เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ
กินตัว เอากินบ่
เก่งโพด สิขุดให้นำก้อนหิน
เราต้องกลนะคะ เพราะว่าเรามาแล้วนะคะ
นี่ก็แม่นเนี่ย แต่ว่ามัน
อยู่นำก้อนหิน
อ๋อ ก็แม่นอยู่นำก้อนหินเพิ่นก็นี่
เก่ง
เราเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงนะคะ เราต้องดูนะคะว่ามันไปแบบไหนนะคะ นี่นะคะ หนึ่งหัวนะคะ
เก่งอีหลี
สองหัวนะคะ สามหัวนะคะ
โอ้ เหงานี่ได้สามหัวพี่น้อง
มันมีสามหัว สี่หัวนะคะ แล้วก็
มาหั่นอีก
เราก็ถมๆไว้นะคะ
หั่นหนึ่ง
เละตุ้มเป๊ะ โอ้โห อันนี้หัวใหญ่มาก โอ้ ขาวจากภาค โอ้โห ดูลูก โชว์สิ พี่น้องมึง อันนี้หัวบักใหญ่สับขาดเบิด หมุนอุ้ยปุ้ยเลย
เอาบ่ได้ อยู่ในหิน
เออ อยู่ในก้อนหินเอายาก
มันสิหลายหัวอยู่เนี่ย แต่ละ
อยู่ทั้งภูทั้งผาเอายากเนาะ มึงนี่มีแต่อันก้อนหินพี่น้อง
ก็เห็นความลำบากก็จั่งได้กินน่ะ ผู้เฒ่าสมัยกี้
เนาะ
นี่เห็นบ่ มันคนละเกียร์เด้
เออ นั่นแหละ ตัวนั้นแหละถูกต้อง ไล่ไป สับอีกจ้ะ
สองเกียร์มันสองเงา เงานี่
ขาดอีกที
สอง
ป้า หัวใหญ่ไหมเนี่ย
ปีกายหัวใหญ่กว่านี้สิ
อุ๊ย สับอีกแล้ว อันนี้ข้าวเหนียวมันป่ะเนี่ย ขาวๆเนี่ย
ใช่
ขาดอีกแล้ว หัวใหญ่ด้วยนี่พี่น้อง เอา เหงาไหม นี่ไงขึ้นมาแล้ว โอ้ สวยมากเลย หัวบักใหญ่พี่น้อง นี่สองเหงาติดกันพี่น้อง งัดทั้งงัด เอา อื้อหือ โอ้ นี่หัวบักอย่างงามพี่น้อง
โอเคอยู่นะ มีดอยู่ไหน
มีดอยู่นี่ เดี๋ยวสักครู่ งามเอ้ย ดูจอด เงานี่มีหัวเดียวพี่น้อง
เราต้องเอา
เดี๋ยวต้องเอาขนมันออกพี่น้อง ป้า หัวนี่ หัวใหญ่
ปีหน้า งาม จะได้มาเอาอีกนะคะ
บ่ มันบ่ตายบ่
บ่ค่ะ
บ่ตายเด้อพี่น้อง เคี้ย
แล้วก็ฝังไว้นะคะ
ถมไว้คือเก่า ปีหน้ามาเอาอีก
เขาบ่กินแบบดับนะคะ ถ้ากินแบบดับก็ได้ทำได้นะคะ
ปาดมีสามเงาติดกันติเนี่ย
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า หัวบักใหญ่เด้อนี่พี่น้อง พู้นล่ะ เนาะ
อันยังน้อย
เนาะ ได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้อง สิเต็มยามแล้วพี่น้องนี่ น้ำลูกสาวอีกยามหนึ่ง อันนี้ยามสาวซาเป็นคนพาย พายอันนี้หนักอยู่เด้อ
พี่น้อยจวดเขาเอาบ่
เอาไหมล่ะ มันเยอะไหมล่ะลูก
หลาย
หลายก็เอาเลย เอาไปต้ม อื้อหือ หัวใหญ่ไหม อู้ จักหัว
สาม
สามหัวใหญ่ๆ เลยจ้า
สอง สาม
ว้า สามหัวบักใหญ่เลยพี่น้อง แต่หัวซ้ำแบบว่าหัวคนเลย เต็มยามหมกกอก ตาย เอาอีนี่ ยามสาวซาเต็มแล้วพี่น้อง หนักแล้วพี่น้อง เต็มยามแล้ว พอแล้ว ซ้ำสิกิน หาแค่ได้พอกินพี่น้อง เอาจากเหง้าสองเหง้าแล้วก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีขั้นตอนการทำต่อไป ได้สองยามอยู่พี่น้อง สองยาม เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปฝานเปียก ไปอันนั้นมันอยู่บ้านพี่น้อง คราวเดียวได้หลายเติบอยู่พี่น้อง สองยาม
เขาพวกแกที่ผมหัวใหญ่
กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ต่อไปเป็นขั้นตอนการฝานเปียกพี่น้อง
พักผ่อน เอารถเขาพาไปเข้าไปตลาด แค่แม่กระซ้ำเขาเปีย มีรถเขาเรียก
ฝานกอยต้องใส่ถุงมือแม่นบ่เพื่อนสาว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
มันจะบางค่ะ แต่เราแบบว่าทาหน้าก็ได้นะคะ น่าจะขาว
เออ เอาทาหน้ากัดฝาน่าจะขาวนะ
เฮ้ย
โอ้ย ลองมาเปลี่ยนเถื่อหน้าแดงจึ๊ก
คงไม่เย็น คงไม่เย็น คุณเนาะแดงจ้อยบ่อยเนาะ
เออ
หน้าบางหน้าซอดเบิดแล้ว
มันสิกัดมือเด้อพี่น้อง เขาต้องใส่ถุงมือเวลาเขาฝานเปียกมัน ไหนมาดูใกล้ๆ ที นี่นะ นี่ฝาน ต้องฝานเปียกออกเด้อพี่น้อง ก่อนเขาสิเฮ็ดกิน อ้าย แล้วสิขวมลงสระ
สู้ขนาดจะน้องพร้อมกันเนาะ
ทาปากแดงจักหน่อยนึง มันค่อยบ่คัน
มาเฮ็ดดูมึงอะ ใส่สวย
สวย
เร็ว
ฝาน
สองคม มีสองคมที่กูซักกูสิปอกบวกบวก
เอามาเฮ็ด
ไม่ สองคมมันก็ฝานออกบ่ได้ มันเป็นขน
เอาติ
เห็นบ่เนี่ย มันเป็นขนเนี่ย มันมีแต่ขนยาวๆ เนี่ย เบิ่งลักษณะหัวกอยเด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เธอเห็นบ่ ขนมันหลาย มันมีสองคมบ่ได้ เห็นบ่ นี่หัวกอย
โอ้ย อย่าไก่กูเถิน
เพื่อนสาวกำลังฝานเปียก
เขาชิมแต่คน
ฝานเปียกแล้วก็ฝานเป็นแผ่นอีกแม่นบ่ ฝานเป็นแผ่นใส่เกลือ คุณนี่พี่น้อง ขั้นตอนต่อไป อันนี้ฝานให้มันเบิดก่อน
มันบ่คันมือติยิง
Potato
ทำมาคันบ่ มันบ่ได้คันออกแต่มือเฮาบาง
มาเด้อ มาเด้อ บ่เห็นตักเสีย
นี่พี่น้อง หลังจากที่เฮาฝานเปียกมันออกแล้ว เฮาก็เอามาล้างขี้ดินออก ทำความสะอาด ทำความสะอาดนิดหน่อย แล้วก็เอาไปฝานนะพี่น้อง อู้ แผนกฝาน อันนี้แผนกล้าง ฝานด้วยล้างด้วย
พี่ได้ไหมคุณเนี่ย
โอเค นี่พี่น้อง เฮ็ดไปพร้อม โหยเกลือไปพร้อมพี่น้องๆ
ที่ยุบลงไปเรื่อย
บัดนี้มันก็สิยุบลง ฝานไปเรื่อยๆ จ้ะ จนกว่ามันจะเบิด ใส่หลายบ่เกลือ
ใส่ลงไปเลย
เต็มที่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ใส่ไปทำให้ซีเรียส ไม่ขาดเกณฑ์ขาดเกลือ ถ้าว่าใส่ไป ถ้าใส่หลายมันสิบ่เปื่อย ถ้าใส่หน่อยมันจะเปื่อย
โชคดีเพิ่นรถเกียร์มาพอดี
ก็ว่าสิเอา ก็ว่าก็สิไปเอาอันนี้แล้ว
มันนี่สิเอาใส่กระสอบเป็นบ่
ไม่ ก็ใส่นี้เลย
เอาใส่งี้ไปเลยแต่
ใช่แล้ว
แล้วจะเอาใส่น้ำยังไงอะ
ไม่ได้ใส่
หมักไว้ซื่อๆ นี่บ่ใส่น้ำบ่
ไม่
เอา
เดี๋ยวมันออกของมันเอง
เหรอ
มันเลิศเลิศเลิศ บ่ว่ามันแช่น้ำขึ้นมา ขึ้นมาเข้าแม่
เห็นบ้านอื่นเขาเอาใส่เกลือไว้จั่งซี้แล้วก็แช่ไว้ในโอ่ง
บ่
มันก็หลายเนาะ ก็ได้ใส่โอ่งตัว
อ๋อ นี่เขา
มันบ่หลาย
เขาบ่หลาย เขาก็เลยเอาใส่เกลือ
ยุบลงมันสิได้พอโลบ่ คือถ้ามันแห้งแล้วแม่
ก็บ่แน่ ได้หน่อยๆ นึงที่ล่ะ
แม่นบ่
ยุบลงน้อยๆ เดียว
ซาวเกลือไว้พี่น้อง ซาวเกลือไว้ 3 มื้อ แล้วก็ไปแช่น้ำอีก 3 มื้อ แม่นบ่ เกลือ
กักตัวโทรมาเคลียร์
ช่วงนี้ก็เป็นโควิดไง เขากักตัวอยู่
เออ หายใจคล่องขึ้น
ย่านโควิด
ชุดมาเอาก่อย ติดใจเป็นนางเอก MV แต่นี้ชุด
พี่น้อง นางเอก MV ชุดมาเอาก่อย
ใส่เป็นนางเอก MV ไปใส่
<laughs> เปลี่ยนสาว เพื่อ <laughs> สะออนชุดมาเอาก่อย เพื่อ
กระตา กระตาอยู่ใส่ กระตาไม่แบก สิไปเอาก่อย
<laughs> ส่วนอะ <laughs> เออ ได้หลายเติบอยู่ ส่วนมันนั่นยุบแล้วก็สิบ่ได้ ได้หลายอยู่ดอก นี่พี่น้อง
ได้อยู่ดอกจัก 2 โล เป็นยุบแล้ว
เอาได้มาตอนนั้นเนาะ
เออ สิได้อยู่ดอกจัก 2 โลยุบแล้ว
แต่ว่ากินบ่เบิดจักเทื่อดอกหนู เอามาหน่อย เอามาหลาย กินบ่หมด
แม่นบ่
จนบ่ได้ตัก
มัก อันนี้เอาไว้ 3 คืนนะพี่น้อง 3 มื้อ 3 คืน แล้วก็สิไปแช่น้ำอีก
แล้วก็แช่น้ำอีก 3 คืน
แช่น้ำอีก 3 คืนนะพี่น้อง จั่งค่อยสิเฮ็ดกินได้
เส้นว่าแม่นั่น
นี่ล่ะพี่น้อง จักอีก
เส้นว่าแม่นล้าง
3 มื้อ
เส้นว่าแม่นล้างน้ำซุมื้อ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ซุมื้อบ่ สี่
บ่ล่ะ
อันแช่น้ำเกลือนี่ 3 คืน
แช่ไว้
แช่น้ำเกลือ 3 คืน แช่น้ำเปล่าอีก 3 คืน
แล้วน้ำเกลือแล้วไปแช่น้ำเปล่าอีก
เออ นั่นล่ะพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งกันว่ามันยุบแล้วเฮาสิได้จักโล
ทุกข์ยากปานนี้กูขายโลละ 2,000 อีหลี
<laughs> นะพี่น้อง
ฟองบ่ได้ไปเอาอะ
เออ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ มาค่อยมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง สวัสดีจ้า นี่พี่น้อง หลังจากที่เฮาล้าง
บ่ได้ตื่นมาไหม
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เอามาหั่น หั่นเป็นชิ้นๆ จำเป็นว่าต้องบางหรือบ่บางบ่
กะ
หรือแบบใดก็ได้
กะบ่บาง บ่หนาเกินไป
หัวนี่งามเนาะ
เดี๋ยวคราวเดียวนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง ก็หั่นจั่งซี้ล่ะ หั่นไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเบิดไปละพี่น้อง
ต้นเปิด หล่อนสูบยาแล้วหล่อนเปิดถุงเกียร์มานี่ มันตุก